สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mikihome คลิปในวันนี้นะคะ ก็กลับมาแล้วนะ พร้อมกับน้องพีชนะคะ ช่วงที่หายไปเนี่ยก็คือมัวแต่เลี้ยงน้องอยู่นั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะเพื่อนๆก็คือเราอ่ะจะพาเพื่อนๆอ่ะมาอัปเดตโซนรอบบ้านของเรา แต่ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่ารอบบ้านสวนข้างบ้านนะคะ มันได้พังหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้เนี่ยจะมาอัปเดตให้เพื่อนชมกันนะ แล้วก็จะคอยมาเอ่อ รีโนเวททีละจุดนะ ว่ามันจะมีการปรับปรุงแก้ไขยังไงนะคะ เดี๋ยวคอยติดตามชมในแต่ละ อี พี ต่อไปนะ ตามมาดูกันเลยค่ะ ขอเริ่มจากโซนหน้าบ้านก่อนเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นไม้ประธานของเรานะคะ ต้นนี้เนี่ยเป็นน้ำเต้าต้นนะเพื่อนๆ ที่ตอนแรกอะกิ่งมันก็ไม่ค่อยเยอะเนาะ แต่ว่าตอนนี้คือแผ่กระจายแบบใหญ่มากนะคะ แล้วก็เราจะค่อยตัดน้องทีเดียวเลย อันนี้ก็จะเป็นโซนของกระดุมไม้ใบเงินที่เดิมอ่ะมันจะเป็นแบบกอกอใช่ปะ แต่ว่าตอนเนี้ยก็คือมันระเกะระกะแบบเต็มพื้นที่ไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ ให้ฮารุพานำนะคะ <laughs> สำหรับฝั่งนี้ก็คือกระดุมไม้ใบเงินต้นใหญ่ อันเนี้ยก็ตัดไปแล้วในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็คือต้นเนี่ยมันเริ่มแตกกิ่งใหม่แล้วนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางเดินหินเนาะที่เราอะปูกันเองนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็จะมีหญ้าไทเปที่ตายแล้วเพื่อนๆ เออ นั่นแหละนะ นี่นะคะ ก็คือต้นนี้เนี่ยไม่ได้ตัดแต่งเลยหลังจากที่เราได้คลอดน้องนะคะ จำได้ว่าวันสุดท้ายในการตัดแต่งอ่ะก็คือช่วงก่อนคลอดประมาณแบบน่าจะสักสองอาทิตย์ได้เพื่อนๆ ตอนนี้คือมันยาวแบบไม่เป็นทรงแล้วค่ะ ไซเกาหลีค่ะ แล้วก็มีต้นนี้นะคะ ข้างล่าง ก็คือน้องร่วงหมดแล้วค่ะ ทั้งโดนหนอนแล้วก็เพลี้ยนะ มากมาย นี่สภาพนะคะ ส่วนทางเดินหินที่เราปูไว้ก็สีซีดหมดแล้วนะคะ ก็คือจะเป็นแบบฟอร์มแบบว่าพุ่งขึ้นอย่างเดียวเลยอะน้องโตไวนะ หลังจากที่เราเอาไปลงดินนะคะ ก็งามเลยอะเพื่อนๆ แล้วก็มีแบบว่าพวกเศษใบไม้อะไรเงี้ย เยอะมากนะ สำหรับหญ้าไทเปที่แบบว่าเป็นบริเวณเดินขอบเนี่ย มันก็ทั้งทรุดโทรมแล้วก็ตายไปจำนวนมากเลยเพื่อนๆ แล้วก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูฝนนะคะ บ้านเราเนี่ยโดนหอยทากอะบุกอะเยอะมาก ขยับมาที่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น ห้องเก็บของเนาะ เราก็ได้ปลูกต้นไม้แบบเป็นโซนเล็กๆเอาไว้นะคะ เพราะว่ามันมีพื้นที่หญ้าเหลืออยู่เนาะ ก็ต้นนี้ตายไปแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีพวกอันเนี้ยขึ้นแบบ รกมาก ตอนแรกคือต้นผักกาดกองอันนี้นะคะ มันแผ่ออกมา ใหญ่มากนะ แล้วก็ตัดทิ้งไปแล้วนะคะ สำหรับโซนนี้นะ เป็นบริเวณที่อยู่ตรงโซนซักล้างนะคะ ก็ ตอนแรกเนี่ยตั้งใจจะเป็นเอ่อผักสวนครัวใช่ป่ะ ที่มันแบบทนแดดอะ เพราะตอนนี้มันร้อนนะคะ อืม มันก็ แผ่ออกมาเยอะนะเพื่อนๆ แต่ อย่างที่บอกนะคะ หอยทากมันเยอะมาก แล้วมันก็มากินใบนี้ ต้นนี้นะคะ ผักหวานเนี่ย หมดแล้วนะ ดูดิ เหลือแต่ก้าน แถมมันก็แบบมา มาอึไว้อะทุกคน ดูดิ เนี่ย เนี่ย ตามกำแพงอะ มันน่าโมโหไหม หลังบ้านค่ะเพื่อนๆ นี่ โมกพวงนะคะ ที่ ไม่ออกดอกเสียทีนะคะ แล้วก็ยาวมาก สูงมากนะคะ ตรงนี้ก็คือใบเบยหายหมดแล้ว อันนี้อะไรนะ ต้นคริสติน่านะคะ อ่ะ ไม่เป็นทรงอะไรเลยทั้งสิ้นนะคะ พังหมดเพื่อนๆ นี่ดูนะคะ ปึ๊บ อ่ะ ให้ย้อนกลับไปดูอีกทีหนึ่ง ตรงนี้เขาก็จะเป็นผัก ไฮโดรโปนิกเนาะที่เราปลูกเนี่ยนะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเก็บเกี่ยวไปหมดแล้ว เหลือแต่ขอบนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะต้องปลูกใหม่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องเอาน้ำออกก่อน เพราะว่าในนี้มันน่าจะมี เอ่อ ยุงมาวางไข่เนี่ย เดี๋ยวมันจะมีไข้เลือดออกนะ เห็นไหมฝนตกเนี่ยน้ำก็มาเต็มเลยอ่ะ ก็ต้องเททิ้งนะคะเพื่อนๆ อ่ะ ต่อมาอันนี้ให้เพื่อนๆชมนะคะ ช็อกจริงๆ ก็คือเป็นโซนผักสวนครัว แล้วก็ไม้ดอกที่สวยงามนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ น้องพังหมดทุกอย่างนะคะ รกมากและวัชพืชเยอะมาก ตรงนี้เนี่ยก็คืออดทน แล้วก็ คือเรียกว่ามาจากกอเล็กๆกับเพื่อนๆ แล้วมันก็กลายมาเป็นวัชพืชที่ดูหนาแน่นมากตอนนี้ เป็นป่าไปแล้วอ่ะ งามมากอ่ะต้นเนี้ย อ่า แล้วก็ดอกไม้อะไร โอ้ย เหนื่อยมาก เดี๋ยวเราต้องมากำจัดนะคะ อันนี้ก็เป็นพวกแบบ กระถางอะไรเนี่ยที่เราแบบวางไว้อะเพื่อนๆก็โดนน้ำขังเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวต้องเททิ้งให้หมดเลย เพราะว่ามันเป็นแหล่ง ที่จะทำให้เกิดไข่ยุงได้นะคะ เพราะฝนตกเนาะ แล้วก็มีต้นนี่ ต้นนี้เพื่อนๆงามมาก สวนมังกรไม่ได้ทำอะไรเลย ปล่อยไว้ก็ค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆ และต้นนั้นนี่ นี่นะคะ ต้นนี้นะเพื่อนๆ คือ เรียกได้ว่าตัดไปแล้ว รอบหนึ่ง เพราะว่าเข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 างาม เพราะว่าช่วงนี้ฝนตก อันนี้คือตัดไปแล้ว แล้วก็แตกใบใหม่แล้ว ต้นนี้คือต้นเดียวที่คุณสามีนะคะ มาตัดไปนะ ตอนนี้ก็คืองามแหละ แตนแตน สวนเกวิเลียส ที่ก่อนหน้านี้เพื่อนๆมันเกิดเหตุการณ์ระทึกขึ้นก็คือว่าฝนตกหนัก แล้วต้นเขาใหญ่มากเลยเนาะเนี่ยเขาพึ่งลงมาแบบนี้เลยนะ อันนี้ก็คือเราให้คนมาทำไม้ค้ำให้ใหม่นะคะ อ่า แบบแข็งแรงเลย แล้วก็มีต้นอะไร ปูสนิม ปูสนิมที่ให้ดูนะคะ นี่ ปึ๊บ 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 เขาก็ไต่ไปเรื่อยๆอ่ะ นั่นน่ะ ขึ้นไปอยู่บนนั้นละ ตอนเนี้ย เนี่ย บนยอดแล้วนะคะ ปูสนิมเนาะ ใบก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ปล่อยทิ้งไปเลยนะคะ น้องเขาก็งามงาม แล้วก็มีโซนนี้ โซนนี้นะคะ ก็ไม่ทำอะไรอีกเช่นกัน พังนะคะ พังมาก นี่ แห้งแล้งนะคะ แล้วก็มีพวก เอ่อ เขาเรียกว่าหญ้าไทเป โซนนี้มันจะเป็นโซนที่แบบกักเก็บน้ำนิดนึง ตรงนี้ก็คือจะ เอ่อ เขียวชอุ่มนะคะ แต่เดี๋ยวจะไปให้ดูโซนที่มันแบบแห้งตายเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้นะคะ กระบะที่เพื่อนๆเคยเห็นในคลิปนะคะ นี่ มันเคยสวยงามมาก่อนแต่ตอนนี้นะคะ พังหมดแล้ว เหนื่อยจริงๆค่ะ แต่เกวิเลียก็ยังยังงามอยู่นะเพื่อนๆ ก็ออกดอกเรื่อยๆ แต่ว่ามันไม่สวยแล้ว มันไม่มีทรงแล้วนะคะ แต่คือน้องงาม งามมากจริงๆ เดี๋ยวเราต้องตัดแต่งใหม่นะคะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้คือไม่ได้รับการดูแลใดๆเลย ปล่อยทิ้งปล่อยขว้าง แต่ว่าน้องงามมาก ดูสิเพื่อนๆ สนใบพายนะคะ ออกดอกทุกช่อ เพราะว่าฝนตก แล้วก็แห้งปี๊ดเลย นู่น สูงไปนู่นนะคะ แล้วมีต้นไหนอีก อ่า กลับมาที่เดิมของเรา นี่นะคะ หญ้าไทเป ช่วงเมษาเพื่อนๆ ตายเพียบนะคะ นี่
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือโซนข้างบ้านของเราที่ได้กลายเป็นป่ารกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราติดตามชมคลิปถัดไปนะ ว่าจะปรับปรุงแต่ละโซนยังไงนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเล่บ๊ายบายเออ